โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับแมป Haze Piece กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการหาดาบทุกเล่มในเกมเลยนะครับผมว่าดาบแต่ละเล่มเนี่ยเอามายังไงนะครับผมก็ขอย้ำนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยสอนหาแค่ดาบนะส่วนพวกอาวุธอย่างเงี้ยอาวุธต่างๆเนี่ยอาจจะทำคลิปแยกให้นะครับผมเพราะว่าอาวุธเนี่ยมันจะหายากกว่าดาบเนาะพวกอาวุธต่างๆอะไรเนี่ยมันจะหายากกว่าดาบนะแล้วก็วิธีหาเนี่ยมันยากกว่าดาบนะครับผมคลิปนี้เนี่ยจะสอนหาแค่ดาบก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดาบแรกเลยนะครับผมดาบอันแรกเนี่ยเป็นของอาลองนะครับผมดาบอาลองเนี่ยเราจะต้องไปที่เกาะอาลองนะครับผมเพื่อตีบอสอาลองนะครับผมก็ถ้าใครไปไม่เป็นเนี่ยสามารถมาตามผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวขี่เจ้าโฮกปิ๊บไปแล้วกันนะ <laughs> ไดโนเสาร์นะครับผมอ่ะ เกาะอาลองก็จะอยู่ข้างๆกับเกาะแรกเลยนะครับผมทางขวาเนาะทางขวานะครับผมก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับผมก็ถ้าใครอยากได้ดาบอาลองเนี่ยก็สามารถไปตีบอสอาลองได้นะครับผมก็โอกาส drop เนี่ยจะอยู่ที่ 0.5% นะ0.5 หรือ 5% เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ 0.5 5% อัตรา drop อยู่ที่ 5% นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะออกไม่ยากเท่าไหร่นะก็มาตีบอสอาลองได้เลยนะครับผมเนี่ยเราก็ตีไปเนาะจนกว่าดาบมันจะ drop นะครับผมก็เริ่มแรกเนาะดาบชิ้นแรกมันก็เป็นดาบอาลองนะมันก็ได้ไม่ค่อยยากนะครับผมได้ไม่ค่อยยากเนาะเดี๋ยวมาให้ดู skill หน่อยละกันนะครับผม skill Z จะเป็นแบบนี้ skill Z จะเป็นแบบนี้ skill Z จะแบบว่าฟาดลงพื้นไปนะครับผมนะแล้วก็ skill X จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็อะไรวะ <laughs> มองไม่ทันอะไรวะ มันเป็นเหมือนพายุเหรอ พายุสั้นๆนะครับผมประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับผมสำหรับดาบอาลองนะครับผมต่อไปเนี่ยเป็นดาบคู่โซโลนะครับผมดาบคู่โซโลเนี่ยเราต้องไปที่เมืองโลกทาวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปโลกทาวกันนะครับทุกคนก็ถ้าใครไปไม่เป็นเนี่ยก็มาตามผมได้เลยนะก็จะขี่เรือไปก็ได้หรือว่าใช้ผลบินไปก็ได้นะครับผมก็แค่ตรงไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปโลกทาวกันนะครับทุกคน ถึงแล้วนะครับผมถ้าถึงแล้วเนี่ยก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับผมมันจะอยู่ข้างในเนาะNPC ขายดาบมันจะอยู่ข้างในนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็กด E คุยกับเขานะครับผมแล้วก็กดคำว่า 2SS นะครับผม มันจะเป็นการซื้อดาบ ดาบคู่โซโล V1 นะครับผมราคา 100,000 เนาะก็ซื้อมาเลยนะครับผมมันก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหโคตรเท่อะดาบโคตรเท่เลยนะครับผมแม่ดาบคู่โซโลเนาะก็ถ้าเปิดฮาคิมันน่าจะเป็นแบบนี้นะเปิดฮาคิจะเป็นแบบนี้นะครับผมโอ้ก็เท่นะ ดาบคู่ V1 นะครับผมเปิดฮาคิเท่ดีนะครับผมอ่ะดาบคู่โซโลก็จะซื้อตรงนี้เลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดู skill ของดาบคู่โซโลกันมั่งดีกว่านะครับผมว่า skill เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูตรงนี้แล้วกันเนาะskill Z ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม skill Z จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมันคืออะไรวะ <laughs> เป็นสีฟ้านะครับผมเหมือนปล่อยคลื่นดาบไปข้างหน้าอ๋อเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับผม เป็นการปล่อยคลื่นดาบไปข้างหน้าเนาะเป็นแบบตัว X อะฟันไปข้างหน้านะครับผมก็สวยดีนะสีฟ้านะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมต่อไปเนี่ยเป็น skill X นะครับผม skill X จะเป็นแบบนี้ ปล่อยแบบพายุนะครับผมอันเบลเลอร์เลยนะพายุอันเบลเลอร์เลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ นี่เป็นแบบนี้นะครับผมเป็นการสร้างพายุขึ้นมาเนาะก็สีฟ้านะครับผมสวยดีนะก็ดาบโซโลก็จะหาแบบนี้แล้วก็ skill เป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเป็นดาบของลอนะครับผมดาบของลอเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับผมก็อันนี้มาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับผมว่าดาบของลอเนี่ยหาตรงไหนเนาะเดี๋ยวผมพาไปแล้วกันนะครับผมดาบของลอเนี่ยจะอยู่ที่เกาะครึ่งน้ำแข็งครึ่งลาวานะครับผมก็ไปทางทิศนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาดาบรอกันนะครับทุกคนก็จะนั่งเรือไปหรือว่าจะใช้ผลบินไปก็ได้นะผมจะขี่ไดโนเสาร์ไปแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเกาะนั้นกันครับทุกคน ทุกคนถึงแล้วนะครับผมถ้าถึงแล้วเนี่ยก็สามารถเดินตามผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปขึ้นภูเขาไฟกันนะครับทุกคนก็ดาบรอมันอยู่บนภูเขาไฟนะครับผมก็เดินตามผมมาได้เลยนะทุกคนนะ ก็มาตรงนี้นะครับผมมาตรงนี้เนาะเฮ้ยอะไรวะ มันติดอะไรไอ้ตรงนี้มันมีไอ้นี่ด้วยนะไอ้ตรงนี้มี เนี่ยมันมีเขาเรียกไงกำแพงที่มองไม่เห็นด้วยนะครับผมอ่ะช่างมันเดี๋ยวเรามาขึ้นตรงนี้นะครับผมขึ้นมาตรงนี้นะครับผมขึ้นตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยกระโดดขึ้นยาวเลยนะครับผม กระโดดขึ้นไปยาวเลยนะก็เราก็เดินเข้าไปข้างในนะครับผมมันจะมี NPC ขายดาบอยู่นะครับผมก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 250,000 นะครับผม250,000 เบลีนะครับผมก็มาซื้อได้เลยนะครับผมก็ดาบรอ skill จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวโชว์ skill ให้ดูหน่อยละกันนะครับทุกคนสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ ก็ skill Z จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน skill Z จะเป็นแบบนี้เนาะ พุ่งไปข้างหน้านะครับผมโอ้ก็เท่อยู่นะพุ่งไปข้างหน้านะครับผมสำหรับ skill Z เนาะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับผม เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็ skill X จะเป็นแบบนี้นะครับผม skill X เนี่ยเป็นการฟาดสายฟ้าลงมาเนาะ เป็นแบบว่ากลุ่มสายฟ้านะครับผมก็ค่อนข้างกว้างนะ เป็น skill ดาบที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมก็สีสวยดีนะครับผมสำหรับ skill X เนาะ เป็นประมาณนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับดาบรอเนาะก็อยู่ข้างบนนี้มาซื้อได้เลยนะครับผม โอเคครับทุกคนต่อไปเป็นดาบของชิริวนะครับผมดาบของชิริวเนี่ยเราต้องไปที่เกาะสเกลไอแลนด์นะครับผมก็คือเกาะนี้นะเกาะที่ผมชี้อยู่นะครับผมก็ถ้าใครไปไม่เป็นเนี่ยก็สามารถมาตามผมได้เลยนะก็มายืนตรงนี้นะครับผมแล้วก็เฉียงมาทางนี้นะเฉียงมาทางนี้แล้วก็เดินตรงไปได้เลยนะครับผมจะขี่เรือไปหรือว่าจะใช้ผลบินไปก็ได้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยขี่น้องฮกปิ๊บไปนะครับผมไดโนเสาร์เนาะไป ทุกคนก็จะถึงแล้วนะครับผมถ้าใครมาถูกเนี่ยมันก็จะมี รูปกะโหลกขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมถ้าใครมาถูกเนาะก็เข้าไปในเกาะได้เลยนะครับผมดาบของชิริวเนี่ยไม่ต้องซื้อนะครับผมแต่ว่าดาบของชิริวเนี่ยต้องทำเงื่อนไขนะครับผม เงื่อนไขที่จะทำดาบชิริวก็คือเราต้องไปตีบอสชิริวให้ drop คัมภีร์นะครับผมก็บอสชิริวจะอยู่ข้างบนนี้นะครับผมเดินตามผมมานะ บอสชิริวจะอยู่ข้างบนนี้นะครับผม เราก็มาตีบอสชิริวให้ drop คัมภีร์นะครับผมจะเป็นคัมภีร์อันนี้นะครับผม คัมภีร์อันนี้เนี่ยอัตรา drop อยู่ที่ 5% นะครับผมก็ออกโอกาสออกน้อยเหมือนกันนะ 5% นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมก็พอเราได้คัมภีร์แล้วเนี่ยเราก็มาข้างหลังนี้นะครับผม พอเราได้คัมภีร์แล้วเนี่ยเราก็มาข้างหลังนี้เนาะเพื่อไปให้ผู้เฒ่านะครับผม เราก็เอาคัมภีร์มาให้ผู้เฒ่านะครับผมพอเราเอาคัมภีร์มาให้ผู้เฒ่าแล้วเนี่ยผู้เฒ่าก็จะให้ดาบชิริวเรามานะครับผมก็ดาบชิริวเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับผม ดาบชิริวจะเป็นอันนี้นะครับผมก็ใส่เลยนะเดี๋ยวให้ดู skill นะครับผมว่าดาบชิริวเป็นยังไงนะ skill เนาะ skill Z จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นการฟันรัวเนาะแบบโดนรอบทิศเลยนะครับผมก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยน่าจะโดนหมดนะเป็นการฟันรอบทิศเลยนะครับผมโอ้เอฟเฟกต์สวยนะ ดาบชิริวเนี่ยเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะครับผมดูดิ สวยมากเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเป็น skill X นะครับผม skill X เนี่ยเป็น skill เคลื่อนที่นะครับผมสามารถ เคลื่อนที่ไปตามเมาส์เราได้เลยนะครับผมสมมุติว่าผมชี้ไปข้างหน้านะ มันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผมสมมุติผมชี้ไปทางนู้นนะ skill X นะครับผม มันก็จะพุ่งไปแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่ามันพุ่งไม่ได้ไกลมากนะเดี๋ยวผมลองระยะให้ดูนะว่ามันไกลได้แค่ไหนผมชี้ไปทางนู้น มันจะไปถึงปะวะ ไม่ถึงนะครับผมมันมีระยะของมันอยู่นะมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผมก็ดาบชิริวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือต้องไปตีบอสชิริวเอาคัมภีร์ไปแลกนะครับผมถึงจะได้เนาะดาบชิริวนะครับผมก็มีประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเป็นดาบเล่มสุดท้ายนะครับผมก็คือดาบของบรูคนะครับผมดาบของบรูคเนี่ยเราจะต้องไปที่เกาะคุกนะครับผม เกาะคุกก็คือเกาะนี้เลยนะครับผมเกาะเลเวล 1,300 เนี่ยอะถ้าใครไปไม่เป็นให้มาทางนี้นะครับผมมาหันหน้ามาทางนี้เนาะหันหน้ามาทางนี้แล้วก็เดินตรงไปได้เลยนะครับผมจะขี่เรือไปหรือว่าจะบินไปก็ได้นะถ้าใครมีผลบินได้เนาะผมก็จะขี่น้องโฮกปิ๊บไปแล้วกันนะครับผมมาน้องโฮกปิ๊บ ไปเดี๋ยวเราไปเกาะคุกกันนะครับทุกคน ทุกคนถึงแล้วนะครับผมดาบของบรูคเนี่ยมันจะอยู่ในช่องลับนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมมันจะอยู่ในช่องลับตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับผมกับไอ NPC ตัวนี้นะแต่ว่าผมซื้อไปแล้วนะครับผมมันเลยไม่ขึ้นนะครับผมก็ดาบบรูคเนี่ยใช้เงินในการซื้อ 100,000 เบลีนะครับผมแล้วก็ใช้เลเวล 1,000 นะครับผม ต้องมีเวล 1,000 แล้วก็ 100,000 เบลีเนาะถึงจะซื้อดาบบรูคได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดู skill นะครับผมดาบบรูคก็คืออันนี้เลยนะครับผมมาดาบล่มอันนี้เลยนะครับผมเท่ไหมสีม่วงนะครับผมอ่ะดาบบรูค skill Z จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไปเหรอเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะให้ดูใกล้ๆแล้วกัน skill มันเล็กนะครับผม แบบนี้นะครับผมเป็นการแทงนะครับผมแทงไปข้างหน้าเนาะแล้วก็ skill X จะเป็นแบบนี้นะครับผม skill X เนี่ยสามารถแช่แข็งได้ด้วยนะเดี๋ยวผมลากมอนแป๊บนึงเดี๋ยวแช่ให้ดูอีกที มานี่เจ้ามอน มานี่เลย skill X จะเป็นแบบนี้นะครับผม แช่มอนได้ด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็ skill X เป็นแบบนี้นะครับผม skill X stun ได้ด้วยนะ เหมือน skill X จะ stun ได้ด้วยนะครับผม stun นิดนึง stun นิดนึงนะครับผมแล้วก็แช่แข็งเนาะอ่ะ skill ของดาบบูก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขอฆ่ามอนแป๊บนึง ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการหาดาบทุกเล่มในเกมนะครับผมก็ดาบจะมีทั้งหมดประมาณนี้นะจะมีดาบของอาลอง ดาบของชิริวดาบโซโลนะครับผมดาบรอแล้วก็ดาบของบรูคนะครับผมที่เป็นดาบนะส่วนอาวุธที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมไปทำคลิปแยกให้นะครับผมเพราะว่าอาวุธเนี่ยมันหายากกว่าดาบเนาะมันทำหลายวิธีนะครับผมคลิปนี้ก็สอนหาดาบอย่างเดียวก่อนนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว See you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.